ครับคลิปนี้ก็จะสอนการตั้งค่าขึ้นมาแสดงหน้าจอเนี่ยนะครับ ว่าเราต้องการค่าไหนขึ้นมาแสดงบ้างนะครับ จะเป็นของ Defi หนึ่งสองแปด หรือ สองห้าแปด กล่องเล็กครับ รุ่นนี้จะมาตั้งค่า ที่ zd นะครับ ไม่ได้กดที่รีโมทนะครับ กดปุ่มขวานะครับ แช่ไว้ครับ นะครับ มันจะขึ้นจุดไข่ปลานะครับผม จุดไข่ปลาปุ๊บ กดขวาอีกทีหนึ่งครับ จุดไข่ปลามันจะหายนะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนได้เลยครับ ว่าเราจะเอาค่าอะไรขึ้นมานะครับจะค่าสมมติว่าค่าตรงนี้นะครับ ก็กดขวาอีกหนึ่งทีครับ มันจะกลายเป็นจุดไข่ปลา แล้วก็กดซ้ายครับ นะครับ เพื่อเลื่อน เป็นช่องอื่นนะครับ เลือกค่าอื่น หรือด้านบนก็จะเป็นแถบยาวครับ ก็ใช้ ค่าเดียวก็ได้ครับ กดขวาอีกหนึ่งทีนะครับ จุดไข่ปลาหายแล้วนะครับ กดซ้ายครับ เนี่ยเลือกค่าใส่ได้เลยครับ นะครับ สมมุติว่าต้องการค่านี้นะครับ ก็กดขวาหนึ่งทีครับ ให้เป็นจุดไข่ปลาครับ สมมติว่าถ้าจะออกเมนูได้ค่าที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับ ก็กดขวาแช่ไว้ครับ นะครับ มันก็จะคืนค่าปกติแล้วครับ ลองทำดูนะครับผม